พหุนิยม คงจะไม่ใช่ การยอมรับ ความจริง ของทุกศาสนาว่าจริงเท่ากัน แม้ว่าจะขัดแย้งกัน ผมคิดว่าการกระทำเช่นนั้นเท่ากับเป็นการไม่ให้เกียรติหรือเคารพ ในตัวเองแล้วก็ไม่เคารพในศาสนาอื่นด้วยและขณะเดียวกัน พหุนิยมคงไม่ใช่การนำกรอบแนวคิดของศาสนาใดศาสนาหนึ่ง ไปตีความหรือคัดกรองศาสนาอื่นด้วยตัวอย่าง ของการเผชิญหน้ากับพระเจ้าของพราหมณ์ของพุทธเจ้านั้น นักวิชาการหลายคนอาจมองว่า มันเป็นอุปสรรคต่อการเป็นพหุนิยมแต่สำหรับผมแล้วผมกลับคิดว่านี่คือการแสดงออกถึงท่าที ของความเป็นพหุนิยม นั่นคือ การไม่ตัดสินไว้ก่อนล่วงหน้าการเปิดใจที่จะเข้าไปตรวจสอบ ด้วยใจที่เป็นกลาง และหากแม้น เราพบว่าเขาพูดจริงเป็นคำสอนที่ถูกต้องเราก็ยอมรับว่าสิ่งนั้นถูกต้องและจริง สังคมชมพูทวีปสมัยพุทธกาลนะครับก็ไม่ได้มีแต่เพียงศาสนาพราหมณ์ที่ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาก่อนพุทธศาสนาเท่านั้นหากแต่เป็นสังคมที่มีความหลากหลายทางศาสนานะครับดังปรากฏร่องรอยผ่านบทบันทึกในพมชรสูตรที่ได้กล่าวถึงแนวคิดทางปรัชญาและศาสนากว่า62ทิฏฐิที่ดำรงอยู่ร่วมกันในสังคมขณะนั้นโดยแต่ละทิฏฐิก็มีความสนใจ ในเรื่องของอภิปรัชญาในประเด็นที่แตกต่างกันนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของธรรมชาติของตัวตนจิตวิญญาณ สภาวะหลังความตายและภาวะแห่งนิพพานนะครับโดยแต่ละทิฏฐินั้นก็มีทฤษฎีทางญาณวิทยาเป็นของตนเองที่แตกต่างกันออกไปโดยเราสามารถแบ่งออกได้เป็น3แนวคิดด้วยกันแนวคิดแรกก็คือแนวคิดที่อาศัยการหยั่งรู้ภายในจากการฝึกสมาธิขั้นสูง แนวคิดต่อมาก็คือแนวคิดที่อาศัยความรู้ที่ได้มาจากการใช้ตรรกะการคาดคะเนความจริงและแนวคิดสุดท้ายก็คือแนวคิดในแบบวิมัตินิยม ที่เข้าใจว่ามนุษย์นั้นมีความจำกัดจนไม่อาจที่จะรับรู้ความจริงได้ ขณะที่ในสามัญญผลสูตรก็นับเป็นอีก หลักฐานหนึ่งนะครับที่แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายทางศาสนาโดยในพระสูตรนี้ได้มีการกล่าวถึงครูทั้ง6นะครับซึ่งเป็นคนที่สำคัญเป็นเจ้าหน้าที่คนสำคัญในยุคสมัยนั้นแต่ก็มีความแนวคิดที่แตกต่างและก็ขัดแย้งกับพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ในท่ามกลางความหลากหลายทางศาสนา แล้วก็ความขัดแย้งอันนี้นะครับแต่ละศาสนาก็ต่างอ้างว่าตนเองนั้น พูดความจริงสั่งสอนความจริงด้วยกันทั้งสิ้น มันจึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพุทธศาสนา จะมีท่าทีอย่างไรในความสัมพันธ์กับศาสนาเหล่านี้ในสังคมแห่งความหลากหลายนี้ครับ จากการทบทวนทั้งหมดที่ผ่านมานะครับนักวิชาการที่สนใจวิเคราะห์ประเด็นเรื่องท่าทีของพุทธศาสนาต่อศาสนาอื่นนั้นก็ไม่ได้มีเป็นจำนวนมากนักนะครับแต่ในความไม่มากนักนั้นนักวิชาการส่วนใหญ่กลับมองว่าพุทธศาสนาไม่มีแนวคิดแบบพหุนิยมทางศาสนา นักวิชาการกลุ่มแรกมองว่าพุทธศาสนานั้น มีจุดยืนในแบบ exclusivism หรือแนวคิดแบบกีดกันคัดออกนะครับก็คือการคิดว่า พุทธศาสนายืนยันว่าวิถีปฏิบัติของตนเองเท่านั้นแหละที่สามารถนำไปสู่จุดหมายสูงสุดทางศาสนาได้ นะครับ ตัวอย่างของนักวิชาการในกลุ่มนี้ก็เช่นเพอร์รี่ ชมิด ลอยแคลเป็นต้น ขณะที่นักวิชาการอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็กลับมองว่าพุทธศาสนานั้นมีแนวคิดแบบ inclusivism หรือแนวคิดแบบรวมเข้าทั้งหมด คือเห็นว่าทุกศาสนานั้นสามารถมีวิถีปฏิบัติที่นำพามนุษย์ไปสู่จุดหมายสูงสุดได้เหมือนกันทั้งหมดแต่มีเพียงวิถีปฏิบัติของพุทธศาสนาเท่านั้นที่เป็นทางตรงขณะที่วิถีปฏิบัติของศาสนาอื่นนั้นเป็นทางอ้อมและเป็นทางที่ยากลำบากนั่นเองนะครับตัวอย่างของนักวิชาการในกลุ่มนี้ก็เช่นชติเลเกเป็นต้นนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีนักคิดนักวิชาการที่มองว่าพุทธศาสนามีแนวคิดแบบพหุนิยม ตัวอย่างที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งก็คือแนวคิดของท่านพุทธทาสภิกขุ ที่อิงกับหลักการ3ประการนั่นก็คือเรื่องของจิตว่าง ภาษาคนภาษาธรรมแล้วก็แก่นแท้ของศาสนาทั้งหลายนั้นต่างเหมือนกันภายใต้แนวคิดนี้ท่านพุทธทาสมองว่าจุดหมายวิถีปฏิบัติและหลักคำสอนที่แตกต่างหลากหลายนั้นเป็นเพียงเรื่องสมมุติบัญญัติหรือเป็นเรื่องของภาษาคนเท่านั้นแต่หากมองให้ลึกลงไปจนถึงภาษาธรรมนะครับหรือในระดับปรมัตถบัญญัติ ก็จะเห็นว่าทุกศาสนานั้นมีความจริงเดียวกันพูดถึงความจริงเดียวกันทั้งสิ้นนั่นคือแต่ละศาสนานั้นมีจุดหมายร่วมกันคือการหลุดพ้นจากความทุกข์อย่างสิ้นเชิงนะครับมีหลักคำสอนที่ให้มนุษย์นั้นไม่ยึดมั่นในตัวตนนะครับลดตัวตนลงมา มีหลักคำสอนเรื่องความเมตตาและความรักเพื่อนร่วมโลกเช่นเดียวกันทั้งนี้ท่านพุทธทาสเชื่อว่า ทุกศาสนามีศักยภาพเพียงพอครับที่จะนำพามนุษย์ไปสู่จุดหมายสูงสุดทางศาสนาได้เหมือนกันทั้งหมดครับ สำหรับผมคิดว่าพุทธศาสนามีแนวคิดแบบพหุนิยมนะครับในความสัมพันธ์ระหว่างศาสนา แต่คงไม่ใช่เป็นไปในรูปแบบ ที่ท่านพุทธทาสภิกขุอธิบาย ผมกลับมองว่า พุทธศาสนามีพหุนิยมทางศาสนา ในแบบที่มีระดับของความเข้มข้นและอ่อนจางในมิติต่างๆซึ่งเราอาจจะแบ่งได้ออกเป็น4มิตินะครับดังนี้ครับ มิติแรกนะครับก็คือมิติทางอภิปรัชญา พุทธศาสนาเชื่อว่า สัจธรรมเนี่ยเป็นสิ่งสากลและพระพุทธเจ้าเป็นเพียงผู้ค้นพบและเผยแสดงเท่านั้นอีกทั้งพระองค์ก็ทรงสถานะแห่งความเป็นสัพพัญญู ในความหมายและแง่มุมของเรื่องทุกข์ และการดับทุกข์เท่านั้นนะครับ นอกจากนี้พุทธศาสนายังเชื่ออีกว่าศาสนาอื่นหรือบุคคลอื่นนอกพุทธศาสนาก็สามารถที่จะค้นพบความจริงที่เป็นสัจธรรมนี้ได้เช่นเดียวกันครับมิติถัดมาก็คือมิติทางญาณวิทยาในมิตินี้ พระพุทธเจ้าทรง กระตุ้นเร้าให้มนุษย์ทุกคนเนี่ยนะครับมนุษย์ในสังคมทุกคนเนี่ยเข้าไปตรวจสอบ ความจริงทางศาสนาการตรวจสอบนี้ไม่เว้นแม้แต่หลักคำสอนของพุทธศาสนาเองนะครับ โดยการตรวจสอบนั้นพระองค์เสนอว่าให้เราใช้ประสาทสัมผัสสามัญของมนุษย์เนี่ยนะครับเข้าไปตรวจสอบหลักคำสอนของศาสนาต่างๆโดยวิธีการนี้จะทำให้มนุษย์ทุกคนในสังคมเนี่ยมีสิทธิ์อย่างเท่าเทียมกันที่จะเข้าไปร่วมกันตรวจสอบหลักคำสอนของศาสนาและหา ข้อยุติหรือจุดความเข้าใจร่วมกันได้ในท้ายที่สุด มิติถัดมานะครับคือมิติของจุดหมายสูงสุดทางศาสนา หากเราพิจารณาจาก เรื่องราวในพระไตรปิฎกเราจะพบว่าพุทธศาสนามองว่าแต่ละศาสนานั้น ก็มีจุดหมายของตนเองไม่ใช่ทุกศาสนาจะมีจุดหมายร่วมกันไปเสียทั้งหมดนะครับ ตามนัยยะนี้ย่อมหมายความตามไปด้วยว่าแต่ละศาสนาก็มีหลักคำสอนและวิธีปฏิบัติเป็นของตนเอง แต่สำหรับพุทธศาสนาแล้วจุดหมายสูงสุดนั้นอยู่ที่การหลุดพ้นจากความทุกข์ นั่นเองครับ ในมิติสุดท้ายคือมิติของวิธีปฏิบัติไปสู่จุดหมายสูงสุด พุทธศาสนายืนยันว่าหลักอริยมรรคมีองค์8เป็นมรรควิธีเดียวหรือเป็นวิธีปฏิบัติเดียวที่จะนำไปสู่จุดหมายสูงสุดได้แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าอริยมรรคมีองค์8จะมีชื่อเรียกเพียงชื่อเดียวมีรูปแบบเพียงรูปแบบเดียวชื่อเรียกและรูปแบบได้ถูกปรับเปลี่ยนไปให้เหมาะสมกับ บุคคลและสังคม นอกจากนี้วิธีปฏิบัตินี้ก็อาจพบได้ในศาสนาอื่นเช่นเดียวกันด้วยครับ นี่คือลักษณะของพหุนิยมที่ผมเห็นใน พุทธธรรมในพระไตรปิฎกนั่นเองครับ ผมว่ามีหลายอุปสรรคทีเดียวนะครับที่ทำให้พุทธศาสนาถูกเข้าใจว่าไม่มีแนวคิดแบบพหุนิยมทางศาสนา เรื่องแรกที่ชัดเจนมากๆเลยก็คือเรื่องของจุดหมายสูงสุดทางศาสนา พุทธศาสนามีจุดหมายสูงสุดหนึ่งเดียวที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับก็คือการหลุดพ้นจากความทุกข์อย่างสิ้นเชิงนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับ ประเด็นเรื่อง วิถีปฏิบัติไปสู่จุดหมายสูงสุด ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง พุทธศาสนายืนยันว่าอริยมรรคมีองค์8คือวิธีปฏิบัติเดียวที่จะนำไปสู่ จุดหมายสูงสุดนะครับ สถานภาพของความเป็นผู้ทรงสัพพัญญู ก็เป็นอีกอุปสรรคหนึ่งที่สำคัญอย่างมากนะครับเพราะเท่ากับเป็นการยืนยัน ภูมิปัญญาครอบจักรวาลการยืนยันว่าตนเองนั้นรู้ทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ก็เป็นอีกอุปสรรคหนึ่งนะครับที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งที่จำเป็นต้องรับการอธิบาย นอกจากนี้ ก็ยังมีเรื่องของมโนทัศน์เรื่องพระเจ้าอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ใหญ่พอสมควรทีเดียวเพราะว่าพุทธศาสนาอย่างที่เราทราบกันดีว่าพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาแบบอเทวนิยม แน่นอนย่อมมีบางส่วนที่ไม่ลงรอยกับศาสนาแบบเทวนิยมด้วย ซึ่งในงานวิจัยของเราในโครงการพุทธธรรมพหุนิยมเนี่ยนะครับเราจะ มุ่งการศึกษาวิเคราะห์ไปที่แง่มุมนี้เป็นการเฉพาะเลยนะครับว่า ถ้าเราเชื่อว่าเรามองว่าพุทธศาสนามีแนวคิดแบบพหุนิยมตามที่ผมได้อธิบายไปข้างต้นแล้วเนี่ย พุทธศาสนาจะมี วิธีการในการดำรงอยู่หรือเผชิญหน้ากับมโนทัศน์เรื่องพระเจ้า ของศาสนาอื่นอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มโนทัศน์เรื่องพระเจ้าของศาสนาแบบเอกเทวนิยมนะครับซึ่งมีลักษณะที่ขัดแย้งกับหลักคำสอนของพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งเลย ซึ่งผมคิดว่า เรื่องเล่าในพระไตรปิฎก ที่เกี่ยวกับมโนทัศน์เรื่องพระเจ้าของพราหมณ์เนี่ย น่าจะเป็นสิ่งที่เอามาตอบ กับปัญหาข้อนี้ได้และจะยิ่งช่วยขับเน้นให้เห็นว่าจริงๆแล้วพุทธศาสนาก็มีแนวคิดแบบพหุนิยมอยู่นะครับแต่เป็นลักษณะเฉพาะบางอย่างซึ่งน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ ในพระไตรปิฎกมีการบันทึกนะครับ เรื่องราวหรือบอกเล่าลักษณะ ของพระเจ้านะครับโดยเฉพาะพระเจ้าของพราหมณ์เนี่ยนะครับ ในหลายแห่งด้วยกันนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วจะใช้ชื่อเรียกว่า พรหมหรือท้าวมหาพรหมนั่นเองนะครับ ซึ่งพรหมหรือท้าวมหาพรหมที่ปรากฏในพระไตรปิฎกนั้นมีลักษณะเป็นบุคคล นะครับมีลักษณะเป็นพระเจ้าในลักษณะบุคคลของศาสนาแบบเอกเทวนิยมซะมากกว่าที่จะเป็นเทวดาที่เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏหรือพระเจ้าในลักษณะที่เป็นนามธรรมนะครับ ตัวอย่างที่ปรากฏอย่างชัดเจนก็เช่นในอคัญญสูตรแล้วก็ในพมชรสูตรที่ได้กล่าวถึงพระเจ้าในฐานะผู้ทรงพลานุภาพทรงควบคุมจักรวาลนะครับ ทรงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นอมตะและไม่เปลี่ยนแปลงทรงเป็นที่มาของสรรพสิ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพระองค์เป็นผู้สร้างมนุษย์จากอวัยวะของพระองค์ในแง่นี้พระเจ้าจึงดำรงฐานะอยู่ในฐานะของปฐมเหตุนะครับ ในขณะที่เตวิชสูตรเนี่ยได้บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าเนี่ยในฐานะจุดหมายสูงสุดทางศาสนา นะครับในฐานะเนี้ยจึงทำให้พระเจ้าอยู่ในฐานะของรากฐานของระบบจริยศาสตร์ของพราหมณ์ไปด้วย ซึ่งวิธีการอธิบายโลกแบบนี้แบบของพราหมณ์เนี่ยนะครับก็จะตรงข้ามกับวิธีการอธิบายโลกของพุทธอย่างชัดเจนพุทธศาสนาไม่ได้อาศัยพระเจ้าในการอธิบายโลกและชีวิตแต่พุทธศาสนาอาศัยปฏิจจสมุปบาทในการอธิบายโลกนั่นคือโลกดำเนินไปตามกระบวนการของเหตุและปัจจัย บนฐานคิดเช่นนี้ได้เชื่อมโยงไปสู่หลักจริยศาสตร์ของพุทธในเรื่องของกฎแห่งกรรม สิ่งต่างๆจะสำเร็จลงได้ก็ด้วยการกระทำของมนุษย์ทั้งสิ้นมิสามารถเกิดขึ้นได้จากการอ้อนวอนพระเจ้าหรือสิ่งอำนาจเหนือธรรมชาติแต่อย่างใดและไม่ใช่เรื่องของชะตากรรม ภายใต้การอธิบายเช่นนี้มันจึงแทบไม่มีพื้นที่ให้กับพระเจ้า ในระบบการอธิบายโลกและระบบจริยศาสตร์ของพุทธอยู่เลย นะครับ ดังนั้นในแง่นี้พุทธจึง ไม่อาจในเชิงทฤษฎีพุทธจึงไม่อาจจะยอมรับพระเจ้า ทั้งในเชิงอภิปรัชญาแล้วก็จริยศาสตร์ได้ ผมคิดว่ามันจำเป็นต้องจำแนกนะครับว่า ท่าทีในเรื่องไหน ท่าทีผมคิดว่าท่าทีแรกที่เราต้องคุยกันก็คือท่าทีของปัญหาเรื่องการมีอยู่การดำรงอยู่นั่นคือปัญหาในเชิงอภิปรัชญานะครับเกี่ยวกับพระเจ้า ในแง่นี้น่าสนใจว่าเราแทบไม่พบพุทธพจน์ ที่ปฏิเสธการมีอยู่ของพระเจ้าอย่างตรงไปตรงมาเลย นะครับหากเราไปพิจารณาในอคัญญสูตร ที่เป็นการโต้แย้ง เทวตำนานของพราหมณ์ที่เล่าว่าวรรณะเกิดขึ้นมาจากการสร้าง ของพระเจ้าอย่างไรมนุษย์เกิดขึ้นจากการสร้างของพระเจ้าอย่างไร น่าสนใจว่าในการโต้แย้งเทวตำนานนี้ของพระเจ้า มันกลับกลายเป็นการย้อนกลับไปที่ช่วงเวลาเวลาหนึ่ง ภายหลังการสิ้นสุดโลกเก่าและกำลังเริ่มต้นโลกระบบโลกใหม่ แต่ไม่ใช่การย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นแรกหรือปฐมเหตุแรกของจักรวาลแต่อย่างใดในแง่นี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่การ ปฏิเสธการมีอยู่ ของพระเจ้าอย่างตรงไปตรงมา ในขณะที่ในเตวิชสูตรซึ่งเป็นการถกเถียงของพวกพราหมณ์ว่าอาจารย์ของพราหมณ์ท่านใดเป็นผู้สอนทางตรงไปสู่ การเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระเจ้าได้ตรงที่สุดในข้อถกเถียงนี้น่าสนใจว่าพระพุทธเจ้า กลับไปตั้งคำถาม กับเหล่าพราหมณ์ว่ามีอาจารย์พราหมณ์ท่านใด หรือที่เคยเห็นพระเจ้าย้อนขึ้นไป7ชั่วบรรพบุรุษ มีใครหรือที่เห็นพระเจ้าซึ่งคำตอบก็คือไม่มีใครเห็น ในความไม่มีใครเห็นนั้นแทนที่พระพุทธเจ้าจะชี้ว่าไม่มีพระเจ้าพระองค์กลับใช้บทอุปมา ตอบกลับเหล่าพราหมณ์ว่าการพูดอย่างนี้การออกมาสอนโดยที่ไม่เคยเห็นพระเจ้ามันต่างอะไรจากบุรุษที่จะสร้างบันไดขึ้นปราสาท แต่ไม่เคยเห็นปราสาท ไม่รู้ว่าปราสาทอยู่ที่ไหน คำพูดเหล่านี้ มันดูเลื่อนลอย เลื่อนลอยในพระไตรปิฎกในที่นี้คือยากที่จะทำให้คนอื่นเชื่อตามคำสอนของพราหมณ์ได้ ในแง่นี้ก็ยิ่งเป็นการย้ำว่าพระองค์ไม่ได้ทรงปฏิเสธการมีอยู่ของพระเจ้าอย่างตรงไปตรงมาแต่ประการใดนะครับ แต่มันก็เป็นคำถามต่อไปอีกนั่นแหละว่าทำไมพระองค์จึงพูดอย่างนั้นทำไมพระองค์มีท่าทีอย่างนั้น ดูเหมือนว่าคำถามเกี่ยวกับการมีอยู่ของพระเจ้าหรือพระเจ้าเป็นทรงเป็นปฐมเหตุของโลกดูเหมือนจะไม่ใช่ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับปัญหาเรื่องความทุกข์และการหลุดพ้นจากความทุกข์ซึ่งเป็นจุดหมายสูงสุดของพุทธศาสนานะครับ นอกจากนี้การถกเถียงในประเด็นนี้ ก็ยังเกินไปกว่าอายตนะของมนุษย์ที่จะไปตรวจสอบและรับรู้ได้ซึ่งในท้ายที่สุดก็อาจจะนำมาซึ่งการทะเลาะเบาะแว้งและความวุ่นวายในสังคมในท้ายที่สุด การเลือกที่จะเงียบ ในสังคมในลักษณะนี้ แต่ใช้การตั้งคำถามเพื่อกระตุกเตือน ให้เหล่าพราหมณ์ได้ตรวจสอบกับสิ่งที่ตัวเองยึดถือ น่าจะเป็นทางออก ที่ดีกว่าเพื่อให้พราหมณ์ได้กลับไปตรวจสอบตัวเองว่าจะยึดถือสิ่งนี้ต่อไปหรือควรจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองยังไงต่อไปในอนาคต ในมิติของอภิปรัชญาเราจะเห็นว่า พระพุทธเจ้าเลือกใช้ ความเงียบ และการตั้งคำถาม กลับไปที่ผู้นับถือ ศาสนาที่มีพระเจ้า นะครับ แต่ในกรณีของหลักคำสอนที่ผูกโยง กับพระเจ้าเนี่ย พระพุทธเจ้ากลับมีท่าที ที่วิพากษ์ และตอบโต้ออกไปอย่างชัดเจนมากกว่าในกรณีของปัญหาเรื่องการดำรงอยู่ของพระเจ้านะครับ ในวาเสฏฐสูตรเนี่ยเราจะพบภาพ ของการโต้แย้งที่ชัดเจนมาก นั่นคือผู้เจ้ากำลังโต้แย้งการอ้างอิงชาติกำเนิด ของพราหมณ์ซึ่งมาแบ่งแยกมนุษย์ให้แตกต่างกัน ไม่ใช่แค่เพียงในเชิงสังคมนะครับแต่ยังเป็นเชิงในเชิงความบริสุทธิ์ประเสริฐในเชิงจริยธรรมด้วย ผู้เจ้าบอกว่าการใช้ ชาติกำเนิดมาแบ่งแยกมนุษย์เช่นนี้ เป็นสิ่งที่ใช้ไม่ได้ โดยพระองค์ชี้กลับไปที่การแบ่งแยกสัตว์ สัตว์นั้นแบ่งแยกได้โดยชาติกำเนิด รูปร่างสันฐานที่แตกต่างกันนั้นเกิดขึ้นจากชาติกำเนิดแต่สำหรับมนุษย์แล้วไม่ใช่สัตว์ มนุษย์นั้นมีความเหมือนกันแต่หากเราจำเป็นที่จะต้องแยกประเภทของมนุษย์ ผู้เจ้าเสนอว่าเราจำเป็นต้องใช้อาชีพ เสียมากกว่าซึ่งการใช้อาชีพนี้และอาชีพนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากที่มนุษย์เกิดขึ้นและเข้ามาอยู่ในสังคม ภาพของการถอดรื้อและเปลี่ยน เกณฑ์แห่งการจำแนกนี้ เราจะไปพบอีกครั้งหนึ่งในอคัญญสูตร ในพระสูตรนั้นพระพุทธเจ้าได้ถอดรื้อเทวตำนานของพราหมณ์ซึ่งมนุษย์นั้นผูกโยงความบริสุทธิ์ประเสริฐฐานะทางสังคมกลับไปที่พระเจ้า พระเจ้าได้ถอดรื้อใหม่ โดยเรื่องเล่าใหม่ ที่ทำให้เรื่องนั้นไม่ได้เกี่ยวกับพระเจ้าเลย แต่เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความต้องการตามธรรมชาติความจำเป็นทางธรรมชาติและการเมืองการอธิบายเช่นนี้ วรรณะ ได้กลายเป็นเรื่องของอาชีพ การถอดรื้อนี้ เท่ากับเป็นการถอดถอนบทบาท ของพระเจ้าในความสัมพันธ์ระหว่างโลก กับมนุษย์ ออกไปอย่างสิ้นเชิง และเปลี่ยนความหมายใหม่ของความบริสุทธิ์ประเสริฐให้กลับไปอยู่ที่การกระทำทางจริยธรรมของมนุษย์แต่ละคน ภายใต้การอธิบายเช่นนี้มนุษย์ทุกคนจึงมีความเท่าเทียมกัน ถูกวัดอย่างเท่าเทียมกันและมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงความจริงสูงสุดได้อย่างเท่าเทียมกันภายใต้ความพยายามและความมุ่งมั่น ของตนเองแต่ในกรณีของพิธีบูชายัญพระพุทธเจ้าใช้วิธีของการปรับเปลี่ยนรูปแบบของพิธีกรรมจากการฆ่าสัตว์ เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ของผู้ประกอบพิธีให้กลายเป็นพิธีแห่งการทำทาน ที่นำไปสู่ความสุขโดยรวมของผู้คนในสังคม แต่อย่างไรก็ตาม ในเรื่องประเด็นของเงื่อนไข ของผู้ ประกอบพิธี และเจ้าภาพของพิธีนั้น ยังคงเป็นการเปิดพื้นที่ให้กับหลักคำสอนของศาสนาพราหมณ์อยู่นั่นก็คือการให้คุณค่ากับเรื่องของชาติกำเนิดที่บริสุทธิ์ซึ่งเกี่ยวโยงกับเรื่องระบบวรรณะการรู้ไตรเพศ ของผู้ประกอบของพราหมณ์ปุโรหิตผู้ประกอบพิธีเหล่านี้ล้วนเป็นการเปิดพื้นที่ให้กับพราหมณ์ทั้งสิ้นนะครับถึงตรงนี้มันก็เป็นคำถามต่อมาว่าทำไม มันเป็นพิธีกรรมเหมือนกัน มันเป็นหลักคำสอนที่ เชื่อมโยงไปสู่พระเจ้าเหมือนกันนะครับก็คือหลักคำสอนเรื่องวรรณะแล้วก็หลักคำสอนเรื่องพิธีกรรมเนี่ยซึ่งเชื่อมโยงไปสู่พระเจ้าเหมือนกันแต่ทำไมพระพุทธเจ้าจึงทรงปฏิบัติและมีท่าทีที่ต่างกันตรงนี้ ผมมีความเห็นว่าที่ต่างกันนั้นเพราะว่าหลักคำสอนเรื่องวรรณะนั้น ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เป็นเพียงการกีดกันมนุษย์ออกไปจากจุดหมายสูงสุดทางศาสนาเท่านั้น แต่ดูเหมือนจะเป็นการหล่อหลอมให้มนุษย์ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นอกุศลธรรมมากกว่ากุศลธรรม ดังนั้นเราจึง จำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนไปอีกในอีกลักษณะหนึ่งอย่างชัดเจนหรือไม่ยอมรับบางสิ่งบางอย่างไปเลยแต่ขณะที่พิธีบูชายัญนั้นน่ะ แค่เพียงปรับความหมายเพียงเล็กน้อย ก็สามารถเอื้อ ต่อการปฏิบัติในเชิงกุศลธรรมและไม่ได้กีดขวางไปสู่ การเข้าถึงจุดหมายสูงสุดมากมายนักจากท่าทีของพระพุทธเจ้า ต่อมโนทัศน์เรื่องพระเจ้าของพราหมณ์ ที่ผมได้กล่าวไปข้างต้น จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้เข้าไปตัดสิน มโนทัศน์เรื่องพระเจ้า จากมุมมองของพระองค์หรือหลักคำสอนของพระองค์ หากแต่เป็นการชักชวนให้เราเข้าไปตรวจสอบ หลักคำสอนเหล่านั้นโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับหลักคำสอนของพุทธศาสนาแต่ประการใด การตรวจสอบนี้ จึงเป็นการตรวจสอบภายในความคิดของแต่ละศาสนาเอง หากเป็นความเท็จหรือไม่ถูกต้องประการใด ความเท็จนั้นก็ขึ้นอยู่กับหลักคำสอนของศาสนานั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับหลักคำสอนของพุทธศาสนาแต่ประการใดไม่ว่าจะมีพุทธศาสนาหรือไม่มีพุทธศาสนาก็ตามที ความถูกผิดของหลักคำสอนของศาสนาอื่นก็ยังคงขึ้นอยู่กับหลักคำสอนของศาสนานั้น อยู่ดีนะครับ แต่หากเราพิจารณาและไตร่ตรองแล้วเราพบว่าหลักคำสอนเหล่านั้นมีคุณูปการแล้วก็มีประโยชน์ในมิติต่างๆในมิติอื่นที่พุทธศาสนายังไม่ได้กล่าวถึง พุทธศาสนาก็สามารถยอมรับหลักคำสอนเหล่านั้นได้นะครับ โดยนำมาประนีประนอมแล้วก็ปรับเปลี่ยนความหมายเพียงเล็กน้อยแล้วก็นำหลักคำสอนนั้นมาใช้เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์กับชีวิตที่ดีของมนุษย์ให้เกิดขึ้นได้นะครับ ในท้ายที่สุดผมคิดว่า พหุนิยม คงจะไม่ใช่ การยอมรับ ความจริง ของทุกศาสนาว่าจริงเท่ากัน แม้ว่าจะขัดแย้งกัน ผมคิดว่าการกระทำเช่นนั้นเท่ากับเป็นการไม่ให้เกียรติหรือเคารพ ในตัวเองแล้วก็ไม่เคารพในศาสนาอื่นด้วยและขณะเดียวกันพหุนิยมคงไม่ใช่การนำกรอบแนวคิดของศาสนาใดศาสนาหนึ่ง ไปตีความหรือคัดกรองศาสนาอื่นด้วย ครับ ตัวอย่าง ของการเผชิญหน้ากับพระเจ้าของพราหมณ์ของพุทธเจ้านั้น นักวิชาการหลายคนอาจมองว่า มันเป็นอุปสรรคต่อการเป็นพหุนิยมแต่สำหรับผมแล้วผมกลับคิดว่านี่คือการแสดงออกถึงท่าที ของความเป็นพหุนิยม นั่นคือ การไม่ตัดสินไว้ก่อนล่วงหน้าการเปิดใจที่จะเข้าไปตรวจสอบ ด้วยใจที่เป็นกลาง และหากแม้เราพบว่าเขาพูดจริงเป็นคำสอนที่ถูกต้องเราก็ยอมรับว่าสิ่งนั้นถูกต้องและจริง นี่ การเผชิญหน้ากับมโนทัศน์เรื่องพระเจ้า จึงน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าพุทธศาสนามีแนวคิดแบบพหุนิยมศาสนามากกว่าจะเป็น อุปสรรค หรือข้อโต้แย้ง ที่ทำให้พุทธศาสนาไม่มีแนวคิดแบบพหุนิยมทางศาสนา